คือเวลาที่เราพูดถึงเรื่องครอบครัวเนี่ยมันต้องมีครอบครัวก่อนถึงจะเข้าใจ โดยเฉพาะเรื่องลูก ตอนที่เราอยู่คนเดียวมันคนละแบบกันนะพอเรามีคู่ชีวิต ก็อีกแบบหนึ่งนะความสัมพันธ์ความสภาพในบ้านอะไรก็อีกแบบหนึ่งแต่พอเริ่มมีลูกปุ๊บ
ก็อีกแบบหนึ่งอีก
ก็อีกแบบหนึ่งลูกคนเดียวยังไม่พอ
หลายคนก็อีกแบบ
คนที่สอง คนที่สาม ลูกสามคนก็สามแบบสี่คนก็สี่แบบแล้วในอัลกุรอานพูดถึงบททดสอบในครอบครัวยังไงน่ากลัวมากอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่า ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูอินนะมินอัซวาจิกุมวะเอาลาดิกุม
ฟิตนะ
อะดู
อะดูละกุม
อะดูวะละกุม
อะดู
ศัตรู โอ้ยฟังตรงนี้เนี่ยหนักน่ากลัวนะ
อีกอายะนึงก็ฟิตนะห์นะอินนามะอัมวาลุกุมวะเอาลาดุกุมฟิตนะห์
อายะเดียวกันนี่แหละ อะดูวะละกุมถ้าเราฟังเราอ่านถึงแค่ตรงนี้เนี่ยแล้วเรากลับมาดูภาพจริงๆเฮ้ย
ลูกของเราเป็นศัตรู
แล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
อัลลอฮฺ
แต่ อัลเลาะห์ตะอาลาก็ให้ทางออก
ซุบฮานัลลอฮ์
ฟะอินวะอินตะฟู วะตัศฟะฮูวะตัฆฟิรู ฟะอินนัลลอฮะฆอฟูรุรเราะฮีมไหนมุคลิสลองแปลว่าอินตะฟูวะตัศฟะฮูวะตัฆฟิรูสิ
ถ้าเจ้าให้อภัยอินตะฟูวะตัศฟะฮู
ให้อภัย
ให้อภัย
วะตัฆฟิรู
ก็ให้อภัย
ให้อภัย คือคนที่อ่านผ่านๆเนี่ยถ้าสมมุติว่าอ่านเป็นภาษาไทยอย่างเดียวเนี่ยให้อภัยให้อภัยให้อภัยเหมือนกันเนี่ย แต่ทำไมอัลเลาะห์ตะอาลาจึงใช้ถึงสามคำ ความแปลกของมันก็คือ ให้อภัยสามครั้งยังแปลกไม่พอ กับครอบครัวเนี่ยเราต้องอภัยคูณสาม เพราะมันคืออะดูวะ <laughs> กับคนธรรมดาบางทีเราอภัยแค่ครั้งเดียวแต่กับคนในครอบครัวเราต้องอภัยถึง
สามครั้ง
คูณสามมันสำคัญมากและมันเป็นสิ่งที่เราต้องเจอในครอบครัวจริงๆถ้าคนเป็นพ่อบ้านคนเป็นผู้นำครอบครัวไม่มีนิสัยนี้ มันควบคุมยากมากควบคุมใจตัวเองก่อนนี่แหละยากมากนะที่มันเกิดปัญหาในครอบครัวต่างๆนานาเพราะว่าไม่มีการอภัยให้ซึ่งกันและกัน อภัยแบบที่หนึ่งอัลอาฟู ก็คือ เราสามารถที่จะ ถีบ ตบ ทำร้ายคน เราลงโทษเขาได้แต่เราระงับ นี่คืออาฟู เวลาที่ เครียดขึ้นมาแล้วก็เด็กๆมันดื้อขึ้นมาเนี่ยอยากไหมสัก เคยไหมที่แบบว่าพลั้งแบบ อาจจะคำพูดหรือว่าการกระทำอ่ะเพราะฉะนั้นอัลอาฟูก็คือสามารถที่จะลงโทษได้แต่ไม่ลงโทษเหมือนที่เราอ่านดุอาในรอมฎอนอ่ะอัลลอฮุมะอินนะกะอาฟูนตุฮิบบุลอาฟฟะอฟุอันนีถามว่าอัลลอฮฺตะอาลาลงโทษเราได้ไหมที่เราทำบาป แต่พระองค์ไม่ลงโทษนั่นแหละเราต้องอาศัยคุณลักษณะนี้กับลูกๆกับคนในครอบครัวด้วยระงับที่จะลงโทษทั้งๆที่เรามีอำนาจจะ ทำตอนนั้นได้เลยนี่คืออาฟูอภัยแบบอาฟู วะทัสฟะฮู วะทัสฟะฮูเนี่ยเขาบอกว่า ฟัสฟะอันฮุมวะกุลสลามอัลกุรอานก็มีฟัสฟะอันฮุมวะกุลสลามฟัสฟะฮูก็คือ ปล่อยไปไม่สนใจ บางเรื่องบางอย่างเนี่ยก็คือมองข้ามบ้าง
ทุกอย่างเก็บทุกอารมณ์
บางคนจดเอาไว้เลยนะจดวันนั้นทำอย่างนี้พอมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยออกมาหมดเลยอยู่ในไส้ในพุง ไม่มีซัฟ อัสซัฟก็คือไม่ลงโทษแต่แรกก็คือไม่สนใจแต่แรกบางอย่างที่มันแบบไม่ใช่
บางอย่าง
ไม่ได้รุนแรงถึงขั้น ฮุกกลมของอัลเลาะห์ตะอาลาหรืออะไรเป็นความผิดส่วนตัวขนาดมุชริกีนกับมุชริกีนเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลายังสั่งให้ท่านนบี ฟัสฟะฮ์อันฮุม และอันสุดท้าย วะตัฆฟิรูอันนี้คือสุดยอดของการอภัย เราโกรธเขาแค่ไหนเราไม่ชอบเขาแค่ไหนเขาทำผิดกับเราแค่ไหน สุดท้ายเราอภัยแล้วยังไม่พอนะ อัลอิห์ซานุบะดัลอาฟูนี่คือกุฟราน
ทำดีอีก
เหมือนอัลเลาะห์ตะอาลาอัลเลาะห์ตะอาลาอภัยให้เราไม่พอนะ
ซุบฮานัลลอฮ์
ยังให้อะไรอีก ให้ริสกีให้เนืหมัดต่างๆหลังจากที่เราทำผิดต่อพระองค์นี่คือกุฟรานเพราะฉะนั้นกับครอบครัวเนี่ยมันต้องอาศัยการอภัย สามอย่างนี่คือตัวอย่างของการตะดับบุร
อัลฮัมดุลิลลาห์
แล้วเวลาที่เราได้ข้อมูลจากอายัดแบบนี้มาแล้วเราเอามาใช้จริงๆเนี่ยเห็นไหม
รู้สึกดีขึ้นเปลี่ยนแปลง
มันเปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเปลี่ยนกับตัวเราเองเรารับมือได้ แต่เราต้องการฮิดายาตเราต้องการ ทางนำข้อชี้นำแบบนี้แหละ จากอีกหลายๆอายัดในอัลกุรอานเพื่อเอามาใช้กับชีวิตจริงข้อชี้นำของเรากับครอบครัวข้อชี้นำของเรากับ ลูกศิษย์ข้อชี้นำของอัลกุรอานที่เราเอามาใช้กับ คนที่ไม่เห็นด้วยกับเราคนที่เห็นต่างกับเรา
คนรอบข้างสังคม
มันสามารถที่จะค้นได้หมดเลยจากคัมภีร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงแต่ว่าเราจะไปหาเจอมันได้ยังไงแค่นั้นเอง